น้ำตาลทรายขาวจากแบรนด์ SADA สดา ผลิตจากอ้อยคุณภาพชั้นดีมาบรรจุลงในถุงรูปแบบที่มิดชิด ผ่านกระบวนการและขั้นตอนการผลิตที่สะอาดปลอดภัยจนเกิดเป็นเกล็ดน้ำตาลสีขาวใสช่วยเติมเต็มรสชาติหวานลงในอาหารจานโปรดของคุณได้อย่างกลมกล่อม นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวยังได้มาตรฐานการันตีด้วยเกียรติบัตรรับรองคุณภาพทั่วโลกอย่าง FSSC GMP HACCP และ ISO ซึ่งเป็นการรับรองถึงคุณภาพความสะอาดรวมไปถึงความปลอดภัยของอาหารและสถานประกอบการอีกด้วยค่ะ น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์จากแบรนด์ Lin ผลิตจากอ้อยธรรมชาติ 100% ลักษณะรูปทรงของผลิตภัณฑ์เป็นเกล็ดหรือผงใสที่มีความละเอียด บรรจุมาในห่อใสปริมาณ 1 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับราคาที่ย่อมเยาแล้วถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ให้พลังงานเพียงแค่ 15 กิโลแคลอรี่ มีความสะอาดเพราะผลิตโดยใช้เครื่องมือทันสมัย และมีกระบวนการผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ปราศจากสารฟอกขาวมีเครื่องหมายอย.และเครื่องหมายฮาลาลซึ่งช่วยการันตีให้คนที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถรับประทานได้ด้วยนะคะ หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกับน้ำตาลประเภทนี้ เนื่องจากน้ำตาลดีเมเรรานั้นจะมีลักษณะคล้ายกับน้ำตาลทรายแดงแต่เป็นเกล็ดใหญ่กว่า ซึ่งผ่านกระบวนการผลิตแบบธรรมชาติ โดยปล่อยให้ตกผลึกกากน้ำตาลออกมาจนได้เป็นเกล็ด มีกลิ่นหอมคล้ายคาราเมลจึงนิยมนำมาเพิ่มรสชาติในเครื่องดื่มและขนมหวาน ส่วนรสหวานจะไม่มากเท่าน้ำตาลทั่วไป อีกทั้งยังมีแร่ธาตุบางชนิดที่สูง ยกตัวอย่างเช่นธาตุเหล็ก โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส เป็นต้นน้ำตาลจากแบรนด์ WANGKANAI วังกะหนาย จึงเหมาะกับผู้ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากค่ะ น้ำตาลอ้อยธรรมชาติจากแบรนด์ Mitr Phol ถุงนี้เหมือนกับน้ำตาลทรายสีขาว แต่ไม่ได้ผ่านกระบวนการขัดสีจึงทำให้สีออกน้ำตาลให้ความเป็นธรรมชาติทั้งรสชาติและกลิ่นของอ้อยอย่างแท้จริง ด้วยวัตถุดิบพันธุ์ดีที่คัดสรรมาเป็นพิเศษเข้ามาในกระบวนการผลิตชีววิธีทำให้เกิดน้ำตาลที่มีกลิ่นหอมและมีสีสันแบบธรรมชาติ ให้คุณมั่นใจว่าปลอดภัยจากสารเคมี สามารถนำไปปรุงอาหารหวานโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งสีเพิ่มเติม ให้ความหวานที่พอเหมาะเฉกเช่นเดียวกับการใช้อ้อยธรรมชาติมาปรุงอาหารจานโปรดค่ะ หากพูดถึง Imperial คงจะมีน้อยคนนักที่ไม่รู้จัก เพราะเป็นแบรนด์ที่โด่งดังจากการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารอย่างคุกกี้ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าแบรนด์นี้ทำการผลิตน้ำตาลทรายขาวที่มาในลักษณะรูปทรงก้อนด้วยเช่นเดียวกัน โดยน้ำตาลชนิดนี้ไม่ได้เป็นก้อนที่มีขนาดใหญ่ ทั้งยังมีคุณสมบัติในการละลายน้ำได้อย่างรวดเร็ว จึงเหมาะสำหรับการนำไปใช้ในการเพิ่มรสชาติหวานในเครื่องดื่มต่างๆ เช่น กาแฟ นมสด ชาผลไม้ นอกจากนี้ยังมีเครื่องหมายอย.รับรองจึงมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด